สวัสดี ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกๆท่าน กลับมาพบกับรายการ สุสานคนเป็น ว่ากันว่า ใครก็ตาม ที่กล้าก้มลงมองลอดหว่างขาตัวเอง ขณะยืนหันหลังให้กับเมรุเผาศพตอนดึกๆโดยเฉพาะ ในคืนก่อนวันพระ จะสามารถมองเห็นร่างอันสูงปรี๊ด ยิ่งกว่าเสาไฟ หัวโตๆ ตัวดำทะมึน มือสองข้าง ใหญ่โต ราวกับใบลาน แน่นอนว่าเจ้าสิ่งนี้ที่ว่านั้นไม่ใช่คน แต่เป็นผีชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเปรต สิ่งที่ตามติดมากับภาพอันน่าสะพรึงกลัว ของเปรต คือเสียงหวีดร้องแหลมยาว บาดแก้วหูเลยทีเดียว ดังลอยตามลม มาท่ามกลางความเงียบสงัด ซึ่งคนที่เคยสัมผัสปรากฏการณ์นี้ ล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ฟังแล้วเย็นเยียบไปถึงขั้วหัวใจเลยทีเดียว แค่ได้ยินเสียงก็พอเดาออกว่าเป็นเสียงของผีจำพวกไหน เพราะเสียงโหยหวนชวนสยอง ไม่มีอะไรเหมือน แถมมาพร้อมความวังเวงเย็นยะเยือก จนคนที่ได้ยิน รู้สึกขนลุกขนพอง ต้องมุดผ้าห่มคลุมโปง กันเลยทีเดียว คนเฒ่าคนแก่มักเล่าว่า ใครที่ทำกรรมหนักเช่น ดุด่าทุบตีพ่อแม่ และผู้มีพระคุณ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตชอบคดโกงหรือทำร้ายผู้อื่น พอตายไปแล้วจะต้องรับกรรมกลายไปเป็นผีเปรต